โอเคนะคะไปนะคะ
อ่ะปุ๊กจ๋า
กลัวเลยอ่ะเห็นโบแล้วกลัวเลยอ่ะ
เอออย่าเพิ่งตกสิอย่าเพิ่งเผาสิ
อ่ะ
อ่ะ
ปุ๊กจ๋าแบบ
อ่ะย้อน
ค่ะ
สวยสวยฉ่ำตลอดเลยอ่ะหลายคนแบบชื่นชมอะไรอย่างงี้อย่างวันนี้ก็แบบมามาร่วมงาน
ค่ะ ค่ะ
เขาถามอยู่เดี๋ยวนางไปมอง
ก็
มาร่วมงานเอเไว้อาจา
มาร่วมงานค่ะเปิดตัวเครื่อง Sylfirm นะคะของ
จ้ะ
Apex ค่ะ ก็จะบอกว่าใช้เรารู้สึกว่าผิวกระชับขึ้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้น
จ้ะ
ใครหลาย ๆ คนที่อาจจะอยากดูแลตัวเอง หรือว่าอยากดูแลผิวพรรณนะคะ ก็เป็นเครื่องที่จบครบในหนึ่งเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวหรือว่าเรื่องกระชับใบหน้ากระกระชับเขาเรียกอะไรนะคะ กระชับผิวให้ firm ขึ้นค่ะ
เออ
ไม่เคยพลาดเรื่องการดูแลตัวเองเลยเหมือนกัน
เออ
ไม่เคยพลาดแล้วก็ทำตั้งแต่เข้าวงการจนถึงปัจจุบัน
อ่าฮะ ค่ะ อืม
เราความเราชอบความสวยความงาม
นอกจากเปิดไฟให้ผิวแล้วในฟิลเตอร์เองมันก็ต้องแบบว่าทำให้ตัวจริงมันสวยเหมือนในฟิลเตอร์ด้วยถูกไหม
ใช่เพราะว่าเราอายไงที่แบบว่าเฮ้ยเราจะใช้ฟิลเตอร์ในแอปพลิเคชันต่างๆแต่ของจริงมันไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า อ่าฮะ อืม ทุกทุกวันนี้เคยถูกทักที่แบบรู้สึก fail ไหมหรือว่าจริงมันไม่เคยเลย
เคยทักที่ fail ที่สุดก็คือทำไมตัวจริงสวยกว่าในทีวีอีก
อันนี้
เลิศเลิศเลิศตรงนี้
อันนี้ fail เลย
fail มากแบบเฮ้ยแบบอืมนอยเลยอ่ะ
เออ กลับไปทำตัวเองให้แย่อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออเราก็เลยบอกว่าเออก็เราก็แบบต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าในวันแรกที่เราเข้าวงการกับวันเนี้ยเราก็รู้จักความสวยความงามมากขึ้นมันก็มีวิวัฒนาการมากขึ้นที่ทำให้แบบเราแบบ
ค่ะ อืมอืมอืม
สวยได้มากกว่าวันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นนางเอกต้องดูแลหัวจรดเท้าจริงไหมคะทุกอย่าง
จริงค่ะแต่แต่ก่อนก็เท้าอาจจะดูแลไม่ถึงเพราะว่าเหยียบโคลนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวนี้แบบอยู่ในเมืองก็เออเท้าเริ่มสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อันนี้เอาจริงจังหรือเอาตลก
จริงจริงจังจริงจังจริงจัง
เอาจริงจังเหรอ
จริงจัง
อ่ะก็ต้องดูแลตัวเองตลอดค่ะ
อ่าอ่าย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันค่ะสิบสี่กุมภา
อืม
ไหนบอกจริงจังไง
จริงจังแล้วเนี่ย
สิบสี่กุมภา
เราย้ายเรื่องแล้วเหรอเราไม่เอาแล้วเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
เออเปลี่ยนเรื่องได้เลยเออ เอาเป็นยังไงบ้างคะสิบสี่กุมภาวันความรักที่ผ่านมา
ก็ ก็ดีดีดีค่ะ
ค่ะอันนี้คือเป็นการนัดยังไงคะ
ไม่มีอะไรเลยคือปกติอะวันวาเลนไทน์ก็จะมีแบบถ่ายรูปกันอยู่แล้วแล้วก็เออถ่ายรูปกันปกติค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ก็คือเหมือนก็ก็ก็เราก็คิดว่าเออเรามากินข้าวถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ปกติ
แต่คนอืมแต่คนมันบอกว่าเป็น feel พรีเวดดิ้
เหมือนพรีเวดดิ้งเออ
ง
คือตอนที่เตรียมเสื้อผ้าก็ไม่ได้คิดอะไรจนตอนที่รูปออกมาคือเออ ลงได้ไปวะ
เออ
อะไรเงี้ยคือมันดูพรีเวดไปบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
จริงๆมันนัดแต่แต่หลายคนเข้าไปแสดง
ไม่ได้นานเลยค่ะ
หลายคนเข้าไปแสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วนะ
ความยินดี
<laughs> มันมีเพื่อนเดี๋ยวที่แซวแต่ว่าแฟนคลับต่างชาติอะก็คือเข้ามาว่าแบบตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่า
อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วแล้วแล้วทำไมเราถึงเลือกหยิบชุดนั้นไปคะ
เออ คือหนูอะซื้อชุดเนี้ยมาพักนึงละแล้วมันก็จะค่อนมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเอาละ
อ่า
เออเราก็เลยรู้สึกว่าเออเรายังไม่ได้ถ่ายเลยก็เลยหยิบมาแค่นั้นเองค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนเจ้าสาวไหมคะชุดนั้น
รู้สึกซ้อมมากเลยอะ
เอ้ย
หรือ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
หรือหรือเรามี
ต่อต่อต่อ
หรือตอนนี้เราเข้าคอร์สเจ้าสาวอยู่
เออเราเข้าคอร์สไปแล้วหรือเรามีเอ๊ะเอ๊ะยังไงไหมอะไรไหม
ก็ไม่ได้หมายหมายถึงว่ายังไงนะคะ
เออเรามีแบบเอ๊ะหรืออะไร
เรามีเอ๊ะมี
เบอร์เลย
เอ๊ะแบบเอ๊ะจะพร้อมหรือ
แบบเตรียมพร้อมหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ของจริงก็คือไม่ได้เอ๊ะค่ะยังไม่เอ๊ะ
เปล่าเอาหรอ
เขามีเปรยๆไหมคะปีนี้ไหมหรือว่ายังไง
อืม
เออ
เขามีไปไปไหมก็ยังไม่ได้คุยถึงขั้นนั้นค่ะ
อืม
แต่
แต่เราพร้อมตลอดไหมคะถ้าเขาแบบ
เรายังไม่เรายังไม่แต่งตัวสวยทุกวันเอาอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ไกลจากการแต่งตัวสวยทุกวันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่ะแสดงว่านี่เป็นแฟนแล้วเหรอคะ
อืม
ยังจะวนเข้าสถานะ
นี่นี่แหละ
เราก็ข้ามสถานะรู้อีกทีก็คือแต่งงานไปเลยแล้วกันเนาะ
โอ้ แรงเลยวันนี้สมัครแรง
แล้วแล้วจะโกรธไหมถ้าเกิดเขาไม่ได้แบบบอกเราไว้ก่อนแล้วเราไม่ได้เตรียมแบบความเต็มของ
เออ
หนูว่าถึงเวลาใกล้ๆอ่ะเขาก็คงมีคุยกันแหละอะไรอย่างเงี้ย
ไปเออ อืม
อืม
เนาะเราอาจจะต้องแอบเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำมั้งเรายิ่งเรายิ่งฉลาดรวดรวดเร็วอยู่แล้วเขาเขา
อ๋อ
อ่า
คงแบบอืมเฮ้ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอืม
เออ
เรียกว่าตอนนี้อยู่ในโสดโหมดอยู่ในโหมดโสดห้ามจีบเหรอคะ
ไม่มีไม่มี ไม่อืม
ไม่โสด
ไม่โสดแล้ว
ไม่โสดไม่มีสถานะ
อ่า อ่ะตอนนี้คือรอขอแต่งเลยไหมคะ
โอ้โห
ได้เลย
ยิงแบบ
คือที่เงียบไปคือกลับไปตั้งหลักคำถาม
เออ คำถาม
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ดีในทุกๆวันจริงๆไม่มีแบบไม่มีทะเลาะกันไม่มีอะไรก็เป็นกำลังใจดีๆเป็นที่ปรึกษาที่แบบว่า
เออ
เรา รู้สึกดีใจมากที่มีคนคนนี้อยู่ข้างๆเรา
คุยคนเดียวเลย
คือคนเดียวค่ะ
อืม
เราสวยขนาดนั้นเลยเหรอที่คนเดียว
ชอบ ชอบคนเดียวเลย
ชอบคนเดียว
อืมรักคนเดียวเลย
อ้า
ผมทองลุกผมทองหล่อ
ลุกผม
หนักฝั่งเนี้ยหนักฝั่งนี้มากเลยอ่ะ
ไหมคะ ลุกผมทองหล่อไหมคะ
ชอบชอบชอบค่ะเป็นคนบอกเขาเองว่าลองไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะหน้าเขาว่ามันมีความแบบเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เราอยากให้เขาทำคือเราอยากทำมากแต่เราทำไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงเวลาผมมันทำแล้วมันเสียอะไรเงี้ยเราก็เลยไปทางผู้ชายเลยบอกว่าให้ผู้ชายลองทำดูอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ก็ถูกใจเราเลย
ถูกใจเขา
ถูกใจบอกบอกไปแล้วว่าเธอต้องเธอต้องหัวล้านเพราะว่าเราจะให้เธอทำไปตลอด เราชอบที่เธอจะเป็นผมสีนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็เลย
อย่างเนี้ยตอนนี้คบกันกี่กี่ปี
กี่ปีแล้วปุ๊ก
เข้ายาวเข้าไปทางนี้เลย
เข้านิดนึงแล้ว
เข้ามา
เหรอ
กันนิดนึงแล้ว
ทางนี้เข้า
ฉีกได้
กัน
มาเข้ามา
เลย
ก็ก็ก็นานนานนานละค่ะนานละค่ะ
เข้าแปดแล้ว
แต่
นับให้เหรอ
เกี่ยวคอให้เธอตลอดเลย
แสดงว่า
แสดงว่าผ่าน
แสดงว่าเลยอาถรรพ์แล้ว
เออ
เลยอาถรรพ์ผ่าน
เออ
เออเลยอาถรรพ์มาแล้วนะ
เลขเจ็ดมาแล้ว
คือรับส่งกันอย่างนี้เลยเห
เออ
ได้
รอ
ใช่ใช่
เลย
โอเค
ผ่านเลขเจ็ดมาแล้วแสดงว่าเรียบร้อยไม่มี
ผ่านแล้วค่ะอืม
ซึ่งซึ่งตอนนั้นเรามีกังวลไหมเพราะว่าแน่นอนเลขเจ็ดเพราะมันมัน
อืม
ไม่หนูหนูว่าไม่กังวลเลยหนูรู้สึกว่าเป็นแปดปีที่เร็วมาก
เป็นเลขอาถรรพ์
เอ้ย เอาละเอาละเอาละ
แต่ยังไม่พร้อมแต่งนะคะยังไม่ต้องขอขอเก็บตังค์ก่อนค่ะ
จริงๆเคยคิดไหมคะว่าจะแต่งอายุเท่าไหร่
อืม
เออ
มันก็เลื่อนมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าหนูว่าแบบเหมือนเราก็มีอะไรอยากทำเรื่อยๆเราเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีกสองปีจะรวยละใกล้ๆปะอุ้ยยังไม่รวยเลยอ่ะเก็บตังค์ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เราปรึกษาไหมบ้างไหมว่าแบบเขาพร้อมหรือยัง
คือเขาก็เป็นเหมือนกันค่ะเป็น feel แบบอยากทำงานก่อนอะไรเงี้ยค่ะอืม
ก็ยัง
คือถ้า ถ้ารวยอ่ะน่าจะขอก็ช่วยจ้างงานพี่เขาเยอะๆหน่อย
แล้วแล้วแล้วรวยนี่คือมันหมายความว่ายังไงเนี่ยมันมันไม่
มันมันไม่มีขอบเขต
เออ
มันไม่มีขอบเขตมันเป็นความรู้สึกของเราที่เอาอีกเอาอีกอย่างนี้
เออแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
มีตัวเลขอะไรไหมปุ๊กลุกว่าต้องเท่าไหร่หนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งหมื่นล้าน
ไม่ไม่มีเลยค่ะ หนูหนูว่าตอนนี้มันมันเป็นช่วงที่เรากำลังอยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยคุณไมค์เองก็อยากเป็นผู้จัดอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการเริ่มต้น การทำงานในรูปแบบอื่นที่เรายังอยากลงเวลากับมันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ค่ะ
แต่อย่างอายุอย่างเงี้ยเรามีจำกัดไว้ไหมว่า
เฮ้ยมาทางนี้แล้วอะมาทางนี้แล้วอะ
เออ
นี่นะเธอ
เอออายุอายุ
วนลูปวนลูป
หนูว่าก็คงไม่ไม่เกินสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยก็คงได้เห็นหนูใส่ชุดสีขาวเนาะถ้าเขาไม่ขอก็จะขอเอง
อ้าว
สี่สิบมันจะไม่นานไปหรอก มีลงมีลูกยาก
โอ
ห้นูคิดว่าจะไม่มีค่ะเพราะว่าหนูมีลูกสาวแล้วมีขนชื่อคริสตี้
อ๋อ
น้อง
ลูกสาวมีขนเธอมัน
แต่แต่เรื่อง
มันคิดดีไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอ
เออ
คิดไปไกลนะ
เธอพูดไปเลย
เออ
ไม่เป็นน้องหมาไงน้องหมา
อ่าเออก็พูดพูดแบบนี้ไปเลย
เออ คือคือทางเขาเองก็ไม่ได้อยากมีน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ไม่ได้มีอะไรต้องรีบใช่ค่ะ
อันนี้เราตัดสินใจเด็ดขาดแล้วใช่ไหมคะว่ายังไงก็ไม่มีแน่นอนไม่ใจอ่อน
กลัวเปลี่ยนใจเหมือนกันแต่ว่าก็
เราดูนะคน
เออเหมือนมันก็ถามตัวเองมาทุกๆปีก็รู้สึกแบบเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็อาจจะแบบมีฝากไข่เก็บไว้บ้างหรืออะไรเงี้ยในอนาคตค่ะ
อนาคต อืมมีคิดมี
เล็งว่าเพราะว่าเพื่อนบังคับทุกคนเลยว่าเฮ้ยให้ลองลองให้ลองแบบเก็บไว้เถอะเผื่อวันนึงอยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าวันหนึ่งอยากมีอยากมีสักกี่คนคะหรือว่าเป็นแฝดเลย
เป็นแฟนเลย
คนเดียวก็ไม่ไหวหรอกปะค่าครองชีพตอนเนี้ยแม่ต้องทำงานหนักมากเลยนะแบบลูกนางนาชาติแบบว่า
อันนี้คำนวณแล้วอะ
ค่าเทอมค่าเทอม
เออ
โอ้ใช
ค่า
แม่ดูคำนวณไป
่
อืมคำนวณไปไกลแล้ว
ไกล
อืม
เออ
เพราะช่วงนี้เห็นแบบฟิตด้วยไงเข้าฟิตนงฟิตเนสเออเออออก
ใช
เออ
กำลังกายด้วยกัน
่ ใช่ค่ะ
ยังไงครับเป็นแบบสายแบบ healthy กันไปแล้ว
คือตอนแต่ก่อนอะหนูไม่ออกกำลังกายเลยนอกจากวิ่งแล้วพอเหมือนเราออกแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วมันมันสวยขึ้นมันแบบมัน
อ่าฮะ
firm ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยกลายเป็นติดออกแล้วแต่ก่อนจะชวนกันไปว่าเขาบอกว่าเอ้ยเธอไปไหมตอนนี้ก็คือเขาไม่ไปเราก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อ่าฮะ อืมแล้วถ้าเกิดไปต้องจำเป็นต้องไปเป็นคู่ไหมอะมันรู้สึกว่า
ไม่เราเน้นถ้า prop เราถึงเราไปได้เลย
หรอ
ใช่
มันต้องมีอะไรบ้างครับที่ถึงของเรา
เออ
ก็คือเราต้องเปลี่ยนชุดออกกำลังกายตลอด
อ่า
อ่า
เออใส่หนึ่งชุดเนี่ยประมาณสามครั้งแล้วเราเปลี่ยน
ต้องไม่ซ้
อ่า
เปลี่ยนคอลเลคชันใหม่เลย
ซึ่งคนเห็นก็ไม่ได้เยอะด้วย
ไม่ได้เยอะ เพราะว่ายิมก็ไม่ค่อยมีคนแต่ว่า
เออ เพราะว่า
เราเราเน้นภูมิใจในตัวเราคือมันเป็นแบบเฮ้ยวันนี้ชุดใหม่ว่ะแกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ำ
ใช่ เน้นคอนเทนต์ไม่เน้นออกจริงออกจริงออกจริง
อ่า
เออ
ออกจริง
เออ
แล้วเวลาถ่ายไปเขาถอดเสื้อเราไม่ห่วงเหรอ
ครับ
เออ
เวลาที่ลง
เราเราอยากบอกเขาว่าช่วยถอดทุกชุดได้ไหมพี่ๆรออยู่
เออล่าสุดก็ถอดโชว์หุ่นในไอจีไปละ
เลิศ
เอยตกใจเหมือนกันอันนั้นคืออันอันนั้นคือหนูไม่ได้รู้เลยว่าเขาลงแล้วเข้าไปถึงก็
เออ
หนูไปเมนว่าโฮสเปรโกสิโกอย่างนี้เลยอ่ะ
เออส่วนตัวก็ชอบ
ก็ชอบหนูรู้ว่าพี่ๆชอบหนูก็เป็นกระบอกเสียงให้
เออ
ไม่จริง
ไปในตอนนี้เลย
ไม่จริ
เซ็ตใหม่ลง
งเหรอ
คือมันไม่ใช่เขาว่าห่วงอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เลยพี่ชิวๆเราทำงานตรงนี้เราก็รู้ว่าแบบ มันก็ให้พี่ได้อิ่มกันบ้างอะเนาะ
อืม
ให้พี่ได้อิ่ม
ไม่อิ่ม
ไปถึงข้าว
เยอะ
หมายถึงว่าอิ่มแบบอิ่มใจ
อิ่มใจอิ่ม happy
แล้วคือเวลาเขาถ่ายเขาต้องขอเราก่อนไหมครับว่าเขาจะมีการ
ไม่เลยค่ะ
ไม่จำเป็นเลยเหมือนกันเราก็เซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันเหมือนกัน
ไม่มีเลย เราอะอยากบอกเขาว่าช่วยถอดอีกได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่า
เขาบอกพอแล้วพอแล้วเยอะไปแล้วช่วงนี้เยอะไปแล้วอะไรเงี้ยเราจริตกระเทยไงเราเป็น
ไม่เยอะ
feel แบบ
ไม่เยอะไม่เยอะ
อ้าวเหรอ อะไรอีกเหรอ
ให้คนนั้นเขาเขาจะได้เซอร์ไพรส์
ยังยังแสดงว่าตอนชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้เราก็เป็นคนถ่ายให้บอกให้ลงเลย
ก็สมมติเวลาเราไปทริปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ผัดกันถ่ายจับเข้าคู่หนูคู่พี่อ้ำพี่อ้ำถ่ายให้หนูหนูถ่ายให้พี่พี่อ้ำถ่ายให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะพูดถึงพี่อ้ำแล้ว
เออ
ช่วงนี้พี่อ้ำเขารับดอกไม้บ่อยเหมือนกันนะคะ
หรอ
เออในฐานะเพื่อนในฐานะแบบเป็นรุ่นน้องอย่างเงี้ย
ใครอ่ะ
อ้าวก็พี่อ้ำไงเธอ
พี่อยากรู้ไงพี่ยักษ์
หมายถึงว่าพี่อ้ำได้ดอกไม้จากใครหรอ
งานพี่ daradaily
งานแต่งไงปุ๊กงานแต่งเขาได้ฉ่ำตอนเนี้ย
อ๋อ
เออ
เราเป็นไงบ้างคะอยากอยากให้พี่สาวคนนี้เป็นฝั่งเป็นฝาบ้างหรือยัง
ได้ช่ำ หนูอ่ะแอบรู้สึกว่า ความสวยของเขาอะแล้วความความรวยเขาเนาะความดังเขาอะมันก็หา
อ่าฮะ อ่าฮะ
คนจับตาต้องใจแบบว่ายากแต่
อ่าเคียงคู่ยาก
หนูก็บอกพี่ว่าต้องบินไปดูไบเลย
อ๋อเหรอ
เศรษฐีน้ำมันไปเลย
เวนั้นเลย
เออบิน บินไปบินมาต้องได้แต่บนเครื่องอะ
เออเหรอ
ใช่
<laughs> แล้วเขาว่า
ถ้าเรารวยเราก็บินได้อยู่แล้วไงเราก็นั่ง first class first class ตลอดที่นั่งเราก็หันซ้ายหันขวาไปดิใครมาคนเดียวเราก็ยื่นยื่นใบปลิวเลย
อ่า เหรอ
เรามีครบทุกอย่างเราเป็นซุปตาจากประเทศไทยหนึ่งสองสามสี่
พี่อ้ำดูสนใจโปรแกรมนี้ของเราไหมฮะ
เขาก็มีคิดนะมีคิด
อ่า
เขาแบบเออก็น่าคิดนะ
อ่าให้ให้เราคิดเหรอ
ไม่แต่หนูรู้สึกจริงๆหนูว่าหนูรู้สึกว่าเฮ้ยคือความแบบ perfect ของเขาอะคือแบบ มันคนไทยก็ ถ้ามีก็ยื่นใบสมัครมาเหอะนะ
แต่เขาบอกว่าปีนี้เขาจะมีแฟน
อืม
จริงเหรอ
หมอช้างก็ทักเขานะปีนี้ว่าเขาจะมีแฟน
หมอช้างไม่
ก็ต้องยื่นใบสมัครมาให้เพื่อนๆด้วยเนาะ
อ่า
เราแอบเห็นบ้างไหมคะ
ไม่มีไม่หนูไม่รู้เลยค่ะอืม
เขาไม่มีมากระซิบเราบ้างเหรอว่าเอ้ยแบบหรือเราเห็นเขาไปกับใครเป็นพิเศษ
ไม่มีเลย ไม่เลยค่ะ แอบสืบเหรอ
เพราะว่าแบบว่าช่วงนี้เวลาใครอยู่ใกล้เขาก็จะตกเป็นข่าวไงว่าเอ๊ะยังไง
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เขาเป็นคนที่คนรักแล้วคนก็แบบอยากรู้ว่าเขาแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนูว่ามันไม่แปลกที่คนจะอยากรู้ว่าแบบคือทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่อ้ำในทุกๆเรื่องรวมถึงเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมแต่เราไปไหนมาไหนเรายังไม่ได้เห็นว่ามีคนไหนที่พิเศษ
อาสืบอาสืบอาสืบ
ไม่ได้สืบไม่ได้ถามถามเฉยๆเลย
อ๋อถ่ายเฉย
อืม
ไม่ยังไม่มียังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเขายังโสดอยู่
ยังไม่มี เขายังโสดอยู่
อ่า
แต่เขาต้องบินไปดูไบ
หรอ
ปุ๊กลุกคะขออนุญาตช่วงนี้กระแสโลกสองใบค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้า
มาแรง
มา
ถ้าเราเจอกับตัวเองเราจะเป็น
เออ
เธอต้องตายเท่านั้น
ไง
ไม่พูดพร่ำทำเพลงใช่ไหม
หนูคงหนูคงร้องไห้แต่หนูก็คงแบบว่าจากไปแบบสวยๆก็คงไม่ได้ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆถ้าเราตอบได้เราเป็น
ไปแบบที่สวย
บ้าเปล่าโลกมันจะมีสองใบได้ไง
ไปเดียวก็พอแล้วก็ดื่ม
ถ้าเธอมีสองใบเธอบินไปดาวอังคารเลยค่ะ
เคยบอกกับเขาไหมเคยบอก
บอกตลอดเธอถ้าอย่างนั้นเธอไปใช้ชีวิตบนดาวเสาร์ป่ะ
แล้วเขาว่าไงเขา
เออ เขาบอกว่าโอ๊ยนางก็ไม่นางนางนางก็ไม่ได้เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
เออเลิศแน่
<laughs>
โอเคนะ
มา แบบนี้
ไม่โอเคสิเธอทำใช่ไหม
ต่อไป
สามใบ
เธอดูไม่ชอบความคิดเห็นนี้อ่ะ
สามใบ
<laughs> ห้าห้าใบเลยเหรอ